ทีนี้เราก็จะมากลิ้งด้วยท่านั่ง 30 ครั้ง เพื่อสร้างแกนกลางลำตัวให้แข็งแรงนะคะ การกลิ้งเป็นการออกกำลังกายแบบฝืนธรรมชาติค่ะทุกคน เพราะว่าจะเป็นการที่กลิ้งแล้วก็ปวดไปหมดทั้งเนื้อทั้งตัว 30 ครั้ง แบบลงครึ่งหนึ่งแล้วก็แบบลงสุด พยายามเกร็งลำตัวไว้นะคะ เพื่อป้องกันหลังเดาะ เราต้องเกร็งหลังไว้ดีๆ ไม่งั้นหลังเดาะได้ เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้เราจะลงสุดแขน ลงสุดแขนนี่เราจะได้กล้ามเป็นมัดๆ เชียวละค่ะ พอ เราอย่าฝืน ถ้าเรารู้ตัวว่าไม่ไหว ก็ไม่ต้องฝืนนะคะทุกคน โอ้ย ออกกำลังกายด้วยการกลิ้งเนี่ย เหนื่อยมากเลย